เดิมอ่ะ
เอาละวันนี้ก็มาอยู่ผมเช่นเดิมนะคิดตัน วันนี้อยู่ในเกมไมค์ครับ ผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบนิดหน่อยนะฮะให้ไปครับ รั้วมาใช่ไหม แล้วคราวนี้วางผิด แม่งหมู่บ้านคือมันใหญ่มากไง มันก็ไม่ใหญ่มากหรอกแต่มันก็ ใหญ่กว่าหมู่บ้านวิลเลเจอร์ปกตินะครับเข้าใจไหม และตอนนี้ผมก็รู้ว่าผมต้องไปตัดไม้เพิ่ม เพราะว่ามันต้องใช้เยอะมาก มันต้องใช้ไม้เยอะมากเลยครับผม โอเค มันต้องตอบแล้วนะ นี่เสียงเหนื่อยแฮกๆเลย เหนื่อยเรื่องจริงนะไม่ได้ โอเค อยู่ โอเค โอเค เก็บข้าวก่อน เริ่มหิวแล้วไหมไง หิวตลอดเลยพอเปิดคลิปมาปุ๊บแม่งหิวปั๊บหลับไปเลย คูปองส่วนลด โอเค โอเคเราจะได้นี่มา ผมก็บอกข่าวดีครับคือผมได้เจอเห็ด เห็ดสีเห็ดปกติครับแล้วก็เห็ดแดง มันเป็นการที่ดีในการครับซุปและตอนนี้ผมก็จำไม่ได้แล้ว ว่ามันอยู่ ไหนจำได้แต่เห็ดแดงว่าอยู่ไหน เห็ดธรรมดามันอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวต้องใช้เวลานึกก่อน โอเคเดี๋ยวเราก็ตัดไม้ต่อกันเลย ของแม่งใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวเห็ดเราค่อยเก็บนะฮะให้มันเพาะพันธุ์ไปก่อนเห็ดแดงผมเห็นมันขึ้นอยู่อันเดียวเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่จีจีมากมันขึ้นแค่อันเดียว ขวานก็จะพังแล้วถ้าขวานพังเมื่อไหร่เดี๋ยวแวะไปดูเห็ดด้วย เห็ดมันขึ้นมั้งยัง โอเคตรงนี้ก็ใช้ได้อยู่ ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ตัดไม้แบบคอมโบกันเลยทีเดียวนะ จังหวะนี้ลอง ปรับ โอเคจังหวะนี้ไม่ได้เลย คือผมจะเก็บวิลเลเจอร์เอาไว้ทำฟาร์มเหล็กไง แล้วก็ฟาร์มอื่นๆที่มันต้องใช้เหล็กใช่ไหม ตรงนั้นมีถ่าน เราเกียร์เนาะนะตรงนี้17เดี๋ยวค่อยขุดเพิ่มเหมือนกัน ขอตัดไม้ก่อน พังไหม พังไหม เสร็จตอนนี้ก็น่าจะพังดีนั่นไง พูด ผิด พูดมันผิดด้วยปะ ไปดูเห็ดก่อน แต่ว่าเห็ดปกติมันอยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนเนาะเฮ้ย วิลเลเจอร์ตัวนั้นไม่ก็ ทำไมเจ้าถึงออกไปเข้ามาเดี๋ยวนี้นะ เอ้าออกกันมาเต็มเลย โอ้โห ชิปหายแล้ว ออกกันมาเต็มเลยแต่ตอนนี้หิว งอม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  จำได้ว่านี่เห็ดแดง จบนี่ไง นั่นนั่นนั่น โอเค ต่อไปเห็ดธรรมดาอยู่ไหน เห็ดธรรมดาเห็ดธรรมดา อยู่ไหนวะ ตอนนั้นเจออยู่นะ เจออยู่ประมาณ4หรือเท่าไหร่ ตรงนี้เลย ยังไม่ต้องยังไม่จำเป็น ตรงนี้น่าจะไม่ใช่นะ จำได้มันไม่ใช่ตรงนี้ หรือว่าจะใช่ก็ เดี๋ยวก็หาเจอแหละเดี๋ยวตอนนี้เราต้องการไปคราฟขวานล้วนๆ โอเค คราฟขวาน เป็นอนุสาวรีย์ตรงนี้ให้ ผมต่อบล็อกไว้นะ ตอนนั้นลงไปแล้วเราขึ้นแม่งไม่รอดต่อบล็อกแม่ง โอ้ ได้ซีนกันมาแบบ double จะรัว โอเคแล้วตอนนี้เห็ดอยู่ไหนวะ ช่างมันเถอะ เห็ดอยู่ข้างล่างปะ เอื้อ ไหนวะ ไม่ใช่ ช่างมันเถอะ โอเค ดูเหมือนเห็ดน่าจะหาไม่เจอแล้วนะจำไม่ได้แม่งอยู่ไหนเนี่ย โอ้สมองนี่เป็นไรเนี่ย
ขวาน
โอเคตอนนี้ก็ต้องการ stick ใช่ stick สตานจัดมา1 EA โอเคแล้วต้องการ stick แบบ double จะรัว ปั๊บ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  แค่นี้พอละ ก็น่าจะใช้ได้อยู่ละแค่นี้ ฮะหมดละ ขาดอะไรวะ stick หมดเร็วอะ stick ไม่มีเลยเอ้ย stick ก็มีนี่ อ๋อขาดอันนี้ ครับแบบรัว double จะรัว stick มีโคตรเยอะเลย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะมืดอีกเริ่มแล้วนะ เมเจอร์เข้าบ้านแล้ว ตอนนี้ครับขวานมายังวะ ใช่ครับขวานแล้ว ขวานถือขวานเร็ว เร็วๆรีบไปเปิดทางให้เมเจอร์ให้มันเข้าบ้านให้เรียบร้อยแล้วขังมัน ตอนให้มันกลับบ้านให้หมดนะฮะไม่งั้นมันต้องมีสักตัวเลยที่โดน มันต้องมีสักตัวเลยครับมันจะไม่โดนเป็นไปสักตัวไม่ได้ นี่ไงเริ่มทยอยเข้าละ นี่ไงนี่ไง เริ่มเข้ามาไป โอเค ไม่มีตัวไหนออกนอกแล้วใช่ไหม เขาจะปิดแล้วนะ อ๋อ ตัวนี้ยังเว้ย เฮ้ย ไปเร็ว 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 เข้ามา เข้ามาแมน เข้าไป เข้าไป Come on man ตรงไหนวะ ก็ตรงนี้เข้าไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็กลับบ้าน รู้สึกจะมืดแล้วนะ โอ้โห แล้วตอนนี้ก็หิวมากเลย กินอะไรดีวะ นี่ ถือว่าเลย ซอมบี้ เพียบ ดับเบิลจะรัว ตีเวลขึ้นเลย มา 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 Come on man เนื้อเน่า อร่อยเหาะ ขอบคุณ <laughs> เออ วันนี้พระจันทร์ยังไม่เต็มดวงเนาะ โอเคนะ เมื่อกี้แม่โทรมา <laughs> โอ้ นี่นะ ตัวนี้แปลว่าที่เป็นเห็ด ใช่ปะ ตรงนี้ปะวะ เออ เดี๋ยวค่อยมาดู บางคนอาจจะสงสัยนะ ที่ผมต่อบล็อกนั่นคืออะไรเนี่ย นั่นก็คือทางไปฟาร์มแมงมุมอะ แบบรวดเร็ว เฮ้ย แบบช้าๆเลย ถ้าแบบรวดเร็วต้องทางนี้ครับผม เอา เราจะขึ้นทำไมวะเนี่ย จะขึ้นไปนอน ใช่ วันนี้จะไปนอน
แล้วหนูว่าที่นอนอะ
โอเคนะครับ เลย ให้ตายเถอะ ปะโถเอ้ย ทำไมมันครับไม่ได้สักทีเนี่ย โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แม่งตัวอีกแหละ อะไรตัวนักหนาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ขุดไม่ได้ ขุดได้ แล้วก็อันนี้ก็ที่พนิดนี่ ของเยอะ โอเค อันนี้ โอเค ไป come on come on man ให้ตายเถอะตัวเอ้ย ทำไมหมู่บ้านมันใหญ่จริงๆ ภาคนี้มันน่าจะแลกของวิลเลจเจอร์นะ เพราะแม่งเห็นแต่ farmer เอ้า แม่งออกมาแล้ว เอ้ย ให้ตายเถอะ ปะโถเอ้ย ออกมาแล้ว แต่คำนี้เหรอ ไม่พูดคำอื่นบ้างเลยเหรอ โอเค ตอนนี้เราอาหารซึ่งมันเป็นเรื่องที่แย่มากๆเลย เพราะเราต้องวิ่งตลอดเลย โถ่เอ้ย วิ่ง เฮ้ย นั่นไง เห็ดสีแดง แต่เราต้องการเห็ดสีปกติ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไว้แค่นี้ก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องไป ด้วย คือแบบมัน เริ่มอาหารเริ่มหมดโลกแล้ว ไม่ใช่หมดโลกหรอก คือแบบมันไม่มี อะไรจะกินนะ เข้าใจไหม วัวก็หมด มาทำไมเนี่ยปะโถเอ้ยไปเลย ถึงยังวะ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ปั๊บปั๊บ วางกันแบบรัวๆเลยให้ตายเถอะปะโถเอ้ย ติดที่อะไรเนี่ย คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ